สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับแม่ใหญ่ธนาธรเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ในอยู่ในช่วงที่ฝากสวนไว้ในช่องธนาธรเนาะค่ะเนาะในไร่อ้อยของเฮานี่อยู่หนองหานอุดรธานีคืออีพอเตียเด้อค่ะเด้อมื้อนี้เรามาฝากสวนไว้ที่ช่องแม่ใหญ่ธนาธรค่ะพี่น้องสิพาพี่น้องไปเบิ่งเลยค่ะ เราเฮ็ดแบบปราณีปราณีตเด้อค่ะเด้อพิกัดสวนอีพอก็อยู่ที่เส้นอุดรสกลนครนะคะ แล้วก็อยู่ที่กิโลเมตรที่ห้าสิบสี่ค่ะ พี่น้องผู้ใดแวะไปแวะมาก็ไปซื้อนำเราได้ค่ะ เราเฮ็ดแบบอย่างดีอย่างปราณีตเลยค่ะพี่น้องบ่อยากบอกเลยว่าผู้เฒ่าปลูกอ้อยเอียงมาเฮ็ดได้งามกระดอกกระเดียเลยค่ะ พี่น้องจ้านี่คือแบบแหล่งที่มาของอ้อยเรากะบ่ธรรมดาค่ะ พี่น้องเบิ่งค่ะ ดูความสวยงามความอลังการเลยนะคะ มันงามแฮงนะแม่พี่น้องงามอีหลีกว่าแม่ใหญ่ธนาธรก็ยังว่ากว่าสิเฮ็ดจังซี่ได้บ่ธรรมดาเด้อค่ะเด้อเราเฮ็ดแบบอินทรีย์เด้อค่ะแล้วก็พันธุ์อ้อยที่พอได้มาก็มาจากอาจารย์ธงชนะนะคะ นี่คืออ้อยสุพรรณบุรีห้าศูนย์กับพันธุ์สิงคโปร์ค่ะพี่น้องแบบมีร่องบนตาหันแหมเบิ่งความงามเลยค่ะพี่น้องโพดเผือบะลำบะเรือค่ะพี่น้องบ่เอาลงโดนเด้อ้อยงามบ่ให้เบิ่งโดนเด้ค่ะ เบิ่งเลยค่ะโอ้ยงามคักงามแน่โทรไปหาอีพอได้เด้อค่ะเด้อเบอร์โทรก็สิเอาไว้เทิงหัวคลิปนั่นเลยค่ะ เบิ่งแล้วก็โทรไปผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลก็โทรไปถามเราได้ค่ะพี่น้องเราปลูกแบบอินทรีย์ได้อีพอน่ะปลูกแบบอินทรีย์แล้วก็มีอ้อยพร้อมที่จะคั้นน้ำแหละค่ะสำหรับผู้ใดอยากได้ท่อนพันธุ์ละค่ะหรือว่าอยากได้อ้อยไปคั้นน้ำก็โทรไปเว้ากับเราได้ค่ะนี่คืออ้อยงามอีหลีค่ะพี่น้องงามอีหลีเบิ่งจากสายตาเลย นี่นี่คืออ้อยสิงคโปร์เนาะค่ะเนาะอันนี้คืออ้อยสิงคโปร์ลำนี่แหล่งที่มาเชื่อถือได้เลยค่ะ แล้วเราก็สิเอามาเปรียบเทียบให้เบิ่งค่ะว่าอ้อยเรานี่ลำใหญ่ซ้ำใดค่ะ พี่น้อง นี่ลำซ้ำแขนภาวนาแล้วก็ชั่งได้ลำนี้น่ะห้ากิโลครึ่งอุ้ยโพดเผือพลัมพเลืองามแห้งกับพี่น้องสำหรับผู้ใดที่อยากได้อ้อยไปคั้นน้ำกาโทรสอบถามเราได้ค่ะพี่น้องนี่คืออ้อยพร้อมที่จะคั้นน้ำแล้วก็มีค่ะพี่น้องเนาะโทรไปหาอีโพเตียได้ค่ะ เป็นอ้อยอินทรีย์และแหล่งที่มาก็เป็นของแท้จากอาจารย์ธงชนะปลูกแบบอินทรีย์แล้วค่ะเด้ออีพอละเฮ็ดปลูกแบบอินทรีย์แล้วก็สิมีป้ายไว้นี่อยู่นาไล่แล้วหรอกค่ะเส้นทางนั้นโทรถามทางใดผู้ใดอยู่ไกลก็ไปซื้อได้ค่ะนี่คืออีพอกับอีเมียเนาะค่ะเนาะเรามาฝากไว้ติดตามในเด้อค่ะเด้อติดตามแม่ใหญ่ธนาธรให้น้ำเนี่ยสำหรับผู้ใดอยากฝากอะเอามาฝากแม่ใหญ่ธนาธรหน่อยค่ะไก่ใส่ซื้อหันเลยค่ะพี่น้องเว้าโดนบ่ได้เว้าหลายบ่ได้ค่ะอ้อยงามเหลือใจขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งกดติดตามแม่ใหญ่ธนาธรให้ในเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ก็ขอไปก่อนค่ะขอบคุณหลายๆสวัสดีค่ะ